และแล้วการแข่งขันเพื่อค้นหา เอ็น พี Idol ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เดินทางถึงรอบตัดสินแล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง ดาด้า นางสาวเพียงฟ้าลัคนีอ่อม ห้องม หกทับหนึ่ง กับแป้งโกะ นางสาวมณีหยาดพราวแสง ห้องม หกทับสาม แชมป์เก่าสองสมัยซ้อน
และตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านได้มาอยู่ต่อหน้ากรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผู้ให้คะแนนในครั้งนี้จะเป็นใครไม่ได้เลยนะครับ นอกจากอาจารย์กิติกรอ่อนช่วย และอาจารย์กายทิพย์แซ่ก็อาจารย์ที่ปรึกษาชมรมไอดอลของเรานั่นเองนะครับ และตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญคณะกรรมการทั้งสองท่านประกาศผลในครั้งนี้ได้เลยครับ
ถ้าความเป็นธรรมหมายถึงความเป็นกลาง บางทีการที่เราเลือกจะอยู่ตรงกลางระหว่างสองสิ่ง อาจจะเป็นที่ที่ทรงตัวยากที่สุดก็ได้
ไหน ฉันว่าแล้วว่ามันเป็นแบบนี้
ขอดูโทรศัพท์หน่อยลูก
เออ ไม่ไง เอามาเถอะลูก ก็ได้ค่ะ
การตัดสินใจในครั้งนี้สร้างความลำบากใจให้แก่กับอาจารย์เป็นอย่างมากผลคะแนนที่อยู่ในมือของอาจารย์ในตอนนี้ อยากให้นักเรียนเชื่อว่าอาจารย์ได้พิจารณาเป็นอย่างดี จากความรู้สึกนั้นจริงๆ
และผู้ที่ชนะการประกวดครั้งนี้คือ
เชิญนั่งค่ะ ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรหรอคะ
วันนี้ผมมีของเล็กๆน้อยๆมาบริจาคให้กับโรงเรียนครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นสิ่งน้ำใจเล็กๆที่บริจาคให้โรงเรียนครับ
อ๋อ คุณพ่อรู้ได้ยังไงครับว่าทางโรงเรียนต้องการใช้เงินคนเรียน
อาจารย์คะ
มีอะไรเหรอคะลูก
อ๋อขอโทษค่ะอาจารย์ ฉันว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ ใช่
ใช่
ใช่ใช่ฉันจะบอกเพื่อนเพื่อนหมดเลย
และผู้ชนะการประกวดครั้งนี้คือ ดาด้า นางสาวเพียงฟ้าลัคนีอ่อม ห้องม หกทับหนึ่ง
กินข้าวไหม ก๋วยเตี๋ยวก็ดีนะ ได้นะ จะไปไหนอ่ะ อ๋อ จะไปโรงอาหารอ่ะ ไปกินอะไรเหรอ กินก๋วยเตี๋ยว ก็คงจะเป็นเส้นใหญ่สินะ ก็แล้วแต่
ก็อย่างที่บอก บางที การเลือกที่จะอยู่ตรงกลางระหว่างสองสิ่ง อาจเป็นที่ที่ทรงตัวยากที่สุดก็เป็นได้ เป็นคุณ คุณจะตัดสินให้ใครชนะ ระหว่างเด็กที่มีความตั้งใจสูง แต่อาจจะประหม่าเกินไป และไม่เหมาะสมกับตัวเอง จนทำให้เกิดข้อผิด กับอีกคนที่ถึงแม้ว่าจะมีใครหลายคนเข้าใจผิด แต่แอบไปซ้อมมาอย่างหนัก การแสดงบนเวทีของเธอ กลับทำมันออกมาได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขบนความลงตัว
อาจารย์คะพวกหนูขอโทษนะคะ
ขอโทษอะไรเหรอลูก
บางบางทีสิ่งที่หนูเห็นอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง
หากคุณไม่ได้ตาบอด ก็อย่าเอาหูมาตัดสินคนอื่น สวัสดีครับ